อาการกล่องเบอร์200นะครับ ก่อนแกะซ่อมนะครับ ไฟ check engine ขึ้นนะครับ สตาร์ทติดนะครับ แต่รอบไม่ขึ้นนะครับ ไฟ GEN โชว์ ครับ ระบบการชาร์จมีปัญหานะครับ พอระบบการชาร์จมีปัญหาไฟ GEN โชว์ปุ๊บ ABS ก็มาด้วยนะครับ สังเกต เร่งความเร็ว เร่งรอบนะครับ เข็มชาร์จขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดกล่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ กล่องเบอร์200นะครับ Jeep XJ ก็คือไม่ได้แจ้งอาการอะไรมานะครับที่กล่อง สภาพภายในกล่องนะครับเบอร์200นะครับ กล่องเคยทำมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ซีลกาวนะครับ ขี้ฝุ่นเรื่องต่างเข้ามาหมดนะครับ คือติดเหมือนอีพ็อกซี่นะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ อันนี้คือร่องรอยที่ทำมานะครับ เดี๋ยวเช็คให้นะครับว่า จะสามารถที่จะซ่อมกลับคืนได้ไหมนะครับ ทดสอบกล่อง ECU นะครับเบอร์200นะครับ จากอาการที่สตาร์ทติดแล้วก็รอบเครื่องต่ำนะครับ แล้วก็ไฟ GEN โชว์ ระบบชาร์จเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ บิดกุญแจ on check engine ขึ้นนะครับ สตาร์ทนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รอบเครื่องปกตินะครับ เปิดแอร์ แอร์ทำงานนะครับ ระบบการชาร์จปกตินะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ เกจแบตเตอรี่ไม่เพี้ยนแล้วนะครับ ไฟ GEN ไม่มีโชว์แล้วนะครับ กล่องเบอร์200นะครับ Jeep XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ กล่องกลับมาใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แล้วนะครับ